สวัสดีทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปสรุปความรู้ในวันนี้นะครับ ครับกับผม kruartpk ภาคภูมิโกไสยนะครับ ก็รับหน้าที่สอนในสาระการเรียนรู้สังคมศึกษานะครับ วันนี้ก็เป็น episode ที่สองนะครับ หรือว่า อี พี ที่สอง ตอนที่สองนะครับ ในการสรุปความรู้เนื้อหาดีๆนะครับ ในสาระการเรียนรู้สังคมศึกษานะครับ ชั้นป .หนึ่ง นะครับ ในเรื่องของหน้าที่พลเมือง วัฒนธรรม และการดำรงชีวิตในสังคมนะครับ จะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมและรับฟังกันได้เลยครับ สำหรับเนื้อหานะครับ เนื้อหาเนี่ยก็จะแบ่งเป็น สี่ part นะครับ หรือว่า สี่ เนื้อหาก็คือ หนึ่ง นะครับ การปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดี สอง โครงสร้างความสัมพันธ์ของบทบาทหน้าที่สมาชิกในครอบครัว สาม การมีส่วนร่วมตามกระบวนการประชาธิปไตย และ สี่ นะครับ ก็คือโครงสร้างและความสำคัญของบทบาทหน้าที่สมาชิกในโรงเรียนครับ ในส่วนที่หนึ่งนะครับ การปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีนะครับ ก็ได้สรุปมาเป็น สี่ หัวข้อสำคัญหลักๆ ก็คือ หนึ่ง การเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ก็คือต้องมีความกตัญญูกตเวที เคารพในความเห็นของผู้อื่น และก็มีสัมมาคารวะกับผู้ใหญ่นะครับ ส่วนที่สองนะครับ ก็คือ การเป็นสมาชิกที่ดีของ ของโรงเรียนนะครับ ก็คือง่ายๆเลยนะครับ ก็คือนักเรียนทุกคนต้องมีความขยันหมั่นเพียร มีสัมมาคารวะนะครับ เชื่อฟังคุณครูนะครับ หรือผู้ใหญ่นะครับ สามนะครับ ประโยชน์ของการเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวนะครับ ก็คือ หนึ่งนะครับ ก็คือพ่อแม่เกิดความภาคภูมิใจในสิ่งที่ตนเองได้กระทำลงไป สอง การอยู่ร่วมกันทำให้ครอบครัวเนี่ยเกิดความอบอุ่น และสุดท้ายข้อสามก็คือบ้านเรือนอาคารเกิดความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ข้อสี่ ประโยชน์ของการเป็นสมาชิกที่ดีของโรงเรียนนะครับ ก็คือ หนึ่ง พ่อแม่เกิดความภาคภูมิใจนะครับ สอง สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนนะครับ และข้อสุดท้ายเกิดความคิดสร้างสรรค์ช่างสังเกต และก็มีทักษะต่างๆนะครับ เกิดขึ้นเนาะ ต่อไปนะครับ ต่อมานะครับ ข้อที่สอง หัวข้อที่สอง ก็คือโครงสร้างความสัมพันธ์ของบทบาทหน้าที่สมาชิกในครอบครัวนะครับ หนึ่ง โครงสร้างครอบครัวนะครับ ก็คือเขียนและก็แบ่งแผนผังต้นไม้นะครับ ประกอบด้วยพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย หลานเหลนนะครับ ดังรูปที่ปรากฏนะครับ สอง นะครับ ความสัมพันธ์ของครอบครัวเนาะ ประกอบไปด้วยนะครับ พ่อแม่ต่อลูกนะครับ ก็คือมีความรักดูแลเอาใจใส่นะครับ ปู่ย่าตายายหลานนะครับ ก็คือให้ความรักเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับ พี่กับน้องก็คือรักสามัคคีการส่งเสริมสิ่งที่ดีงาม และสี่นะครับ ลูกต่อพ่อแม่และผู้อาวุโสก็คือตั้งใจเรียนกตัญญูและก็เป็นคนดีนะครับ ต่อมานะครับก็คือการมีส่วนร่วมนะครับ ด้านประชาธิปไตย แบ่งเป็นสองหัวข้อหลักๆเลยก็คือประชาธิปไตยในครอบครัวนะครับ ก็คือการนำหลักเหตุและผลมาใช้ในการแก้ปัญหา รับฟังนะครับ และสามารถแสดงความคิดเห็นในมุมมองของตนเองได้ ข้อสามนะครับก็คือแบ่งหน้าที่กันในครอบครัว และสี่นะครับก็คือร่วมแสดงความคิดเห็นและคิดแก้ปัญหา ประชาธิปไตยในโรงเรียนนะครับก็คือหนึ่งส่งเสริมให้นักเรียนตระหนักถึงความสำคัญของประชาธิปไตย สอง ให้นักเรียนรู้จักระเบียบข้อปฏิบัติข้อบังคับกฎเกณฑ์ของสังคม สาม นักเรียนมีความรับผิดชอบต่อสังคม และสี่นะครับก็คือการจัดการทำกิจกรรมส่งเสริมในโรงเรียน หัวข้อสุดท้ายนะครับ หัวข้อที่สี่ก็คือโครงสร้างและความสัมพันธ์ของบทบาทหน้าที่สมาชิกในโรงเรียนนะครับ แบ่งเป็นสามหัวข้อหลักๆเลยก็คือ หนึ่ง การมีส่วนร่วมตามกระบวนการประชาธิปไตยนะครับ ก็คือผู้บริหารโรงเรียนนะครับ ก็คือการดูแลจัดการความเรียบร้อยภายในโรงเรียน ครูอาจารย์นะครับ ก็คือสอนหนังสือให้มีความรู้นะครับ อบรมสั่งสอนนักเรียนนะครับ เจ้าหน้าที่โรงเรียนเนาะ ดูแลและจัดการเอกสารข้อมูลภายในโรงเรียน สี่นะครับ นักเรียนก็คือตั้งใจเรียนปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียนนะครับ มาดูข้อที่สองกันนะครับ โครงสร้างภายในของโรงเรียนนะครับ ก็จะสังเกตได้ดังรูปนะก็คือจะมีหนึ่งนะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนนะ ต่อมาก็คือผู้ฝ่ายบริหารต่างๆนะครับ เช่น ฝ่ายธุรการนะครับ ฝ่ายพัสดุนะครับ เป็นต้นนะครับ ต่อไปก็เป็นครูนะครับ ครูประจำชั้น หรือว่าครูประจำสาขาวิชาต่างๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นนักเรียนนะครับ นี่ก็จะเป็นโครงสร้างโดยย่อนะครับ ที่ผมยกตัวอย่างมานะครับ ของโรงเรียนเนาะครับ ก็สำหรับคลิปสรุปวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณอย่างมากนะครับ ที่ทุกๆคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็รับฟังกันนะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สองนะครับ ตอนที่สองเนาะนะครับ ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดนะครับ ตัวหนังสือผิดสไลด์ผิดประการใดนะครับ ก็ต้องขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เช่นเคยนะครับ ถ้าหากใครสนใจนะครับ เนื้อหาดีๆแบบนี้นะครับ หรือต้องการที่จะ ขอสไลด์สรุปความรู้ดีๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ inbox มาในช่องคอมเมนต์ ของ YouTube ช่องผมได้นะครับ หรือ อผม จะส่งลิงก์นะครับสไลด์ให้นะครับ inbox มาได้นะครับ ทางช่อง ช่อง YouTube นะครับ ครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ